ไอ้เหี้ยโดนหัวครับผม พอดีจังหวะมันได้ ชอบมากเลยช็อตยิงหัว สองหัว เอาละครับผมเราปิดท้ายด้วยด่านถนนข้าวสารก็แล้วกันนะครับผม เป็นเล่นเป็นแบบ free for all นะครับน่าจะ โอ้โหไอ้เหี้ยแบงกาปาตะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม PointBlank นะครับผม อยู่ผมคนเดิมนะครับผม DUSIT GAMER นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปวันสองวันนะไม่มีเวลาได้ลงคลิป PointBlank เท่าไหร่ นะเนื่องจากว่าติดงานนะครับติดงาน ก็เลยลงเป็นคลิปอื่นไปแทนเป็น คลิปที่ดองๆไว้แล้วก็เป็นคลิปCall of Duty นะครับผมก็เสียงตอบรับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันนะเราก็ลงไปเรื่อยๆตามใจที่เราอยากลงแต่ว่าเกมหลักก็ยังเป็น PointBlank เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรา อยู่กับปืนลูกซองนะครับผมวันนี้ผมจะเล่นปืนลูกซองตัวนี้นะครับผม M1887W นะครับผมเป็นลูกซองตัวเก่าที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมานะครับผมเดิมที6นัดโอ้โหปืนมันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับซองควงตัวเนี้ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมแต่แค่ว่ากระสุนมันน้อยกว่าเพื่อนแค่นั้นเองเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวเติมหรือว่าซองขาวเนี่ยมันจะมีที่8นัด8นัดอันนี้พูดถึง ของตัวธรรมดาตัวเก่านะหรือว่าตัวย้อมสีเนี่ยที่เป็นรุ่นเก่าๆเนี่ย กระสุนอยู่ที่ประมาณ8นัด10นัดถ้าเป็นซองขาวเนี่ยก็อยู่ที่8นัดถ้าเป็นย้อมแมวเนี่ยก็จะอยู่ที่10นัดโดยพื้นฐานนะณปัจจุบันตอนนี้ก็10นัด12นัดละน่า12นัดปัจจุบันนี้ก็12นัดกันละเดี๋ยวเช็คอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวไม่มีหลักฐานเดี๋ยวงานงอกนะ ปัจจุบันก็น่าจะเป็น12โอเคปัจจุบันเป็น12นะครับที่เป็นตัวรุ่นใหม่เป็น12หน่วยโอเค12หน่วยวะ12นัดครับผม โอเคครับก็ ผม เล่นลูกซองมาอยู่ช่วงหนึ่งนะก็ช่วงที่ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเข้าไปเล่นบ้างแล้วเล่นลูกซองรู้สึกติดใจนะครับสำหรับลูกซอง ก็ฉายาที่ใส่เนี่ยจะเป็นสไน4เนาะเป็นสไน4เป็นสไน4กับฉายาบวกความแม่นยำ2หน่วยนะแล้วลบความเร็วในการเคลื่อนที่อีก1หน่วยนะครับผมก็คือฉายาของพกกับสไนนั่นเอง ก็ คลิปวันนี้เป็นการเล่นลูกซองสำหรับสายฟรีเลย จะเรียกว่าสายฟรีหรือว่าสายงบน้อยก็ได้ งบน้อยคุณก็สนุกกับลูกซองได้นะครับโดยที่คุณไม่ต้องเติมเยอะ เดี๋ยวให้ดูในตัวนะว่ามีไอเทมอะไรบ้างในตัวก็ไม่มีไอเทมอะไรมากครับก็มีแค่ Mega HP ใส่กระสุนเร็วแล้วก็มี สับเร็วแค่นั้นเองแล้วก็มี nickname นะครับผมเปลี่ยน nickname มีเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีชื่อนะครับผมแค่นี้ไม่มีอะไรเลย ส่วนไอเทมหัวกระสุนก็ไม่มีครับผมไม่ได้ซื้อนะครับเนื่องจากงบหมดก่อนต้องรอสิ้นเดือนอีกทีนึงนะ หมดงบไปกับ Battle Pass เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ก็เลยใช้ของเท่าที่มีนะครับผมก็วันนี้ก็เติมไป50 บาทซื้อของ2อย่าง ที่เหลือก็เปิดของเท่าที่มีครับ มีอะไรก็เปิดหมดนะ ส่วนตัวนี้เก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้ไว้ใช้โอกาสหน้านะอ๋อ นี้ไม่ใช้ ก็ไอเทมจะประมาณนี้เลยคือแทบจะไม่มีอะไรเลย ส่วนหน้ากากเนี่ย หน้ากากอันนี้เป็นหน้ากากฟรีนะครับผม ซึ่ง ก็เกมแจกมาแล้วแหละ เข้าเกมมาแล้วก็คงได้ตามปกติเนาะ ก็บวก3หน่วย ผมไม่ได้สนใจเรื่องการป้องกันของตัวหน้ากากตัวนี้นะ แต่ที่ผมสนใจคือมันบวกความแม่นยำ ผมมีบวกความแม่นยำเนี่ยคือมีจากฉายาของพกบวกความแม่นยำ2หน่วย แล้วก็บวกความแม่นยำที่หน้ากากแล้วก็จะเป็น3อย่างนะ พบไอตัวเนี้ยมันจะไม่บอกนะว่าบวกกี่หน่วย แต่ที่แน่ๆมันบวกความแม่นยำก็ เราจะได้ความแม่นยำขึ้นไปสักหน่อยนึง ก็เท่ากับว่าเรามี ความแม่นยำ 2.5 อ่ะเราตีแบบง่ายๆให้เขาจะใครจะง่ายๆเรามีความแม่นยำที่ 2.5 อ่ะก็แทบจะไม่ต้องใส่หัวกระสุนเลยนะเนี่ยเราไม่มีไอเทมเราเล่นแบบเนี้ยเราก็เล่นได้เล่นแบบคนงบน้อยเล่นแบบสายฟรีเนี่ยเราไม่ต้องเติมซื้อไอเทมแบบหนักๆแบบสายซองเราก็เล่นซองได้อย่างสนุกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในห้องซองเอ้ยห้องซองไม่ได้ห้องซองไม่ได้ต้องเป็นห้องกลธรรมดา ถ้าเป็นห้องซองจะเจอซอมบี้ slayer บุ่ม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 ไม่ได้แดกครับผมถ้าจะเล่นซองแบบคนงบน้อยหรือว่าสายฟรีให้สนุกเนี่ย ต้องเล่นในห้องกลครับเล่นในห้องกลเพราะว่าเรายังพองัดได้ไงเรายังพอสู้ได้แต่ถ้าเราเล่นแบบลูกซองแบบลูกซองจ๋าเลยเนี่ย โอกาสที่เราจะสู้ได้เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาจะใส่เบเล่กัน เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าใส่เบเล่กันซอมบี้ slayer บึ้งบึ้งบึ้งไม่ได้แดกครับผมเฮ้ยครับเดี๋ยวเรา โอเคครับผมเราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็หลุดไปรอบหนึ่งนะเป็นธรรมเนียมของเกม PointBlank นะครับ โอ้ยไอ้เหี้ยหัวแตกไอ้สัสตั้งแต่เข้าเกมมานี่ยังไม่ได้ warm เลยเนี่ยอันนี้นี่ warm คาอัดคลิปเลยเนี่ยอัดคลิปไปด้วย warm ไปด้วยแล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเต็มเต็มไปสิมึงเฮ้ยเฮ้ยมัวแต่สับ โอ้โหยิงกันเดือดมากครับท่านผู้ชม เราต้องระวังโอ้โหกำลังจะพูดเลยต้องระวัง ผมว่าตายนะน่ะถ้าโดนเต็มๆผมว่าตายนะ โอ้โหโดนลาดว่ะ โอเคตายหนึ่งตัว ต้องอาศัยแบบ หนึ่งหนึ่งอะ <laughs> ถ้าหลายตัวไม่ทันครับไม่ทันไม่ทัน โอ้โหแม่ง มึงห้อยผ้าอะไรมาวะยิงไม่เคยโดนเลย <laughs> ไปพูดตรงว่ายิงไม่โดนเลยเนี่ยห้อยผ้าอะไรมาวะ โอเคเพื่อนยิงตายไปข้างบนนี้ เรียบร้อยหนึ่งตัวครับ โอ้โหไม่ทัน T77 แม่งใครก็ได้มึงสกัดดาวรุ่ง T77 ให้หน่อยดิ โคตรรำคาญ T77 เลยพูดเลยนะ ไม่ได้แดกกับเพราะ T77 เนี่ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยตกใจตกใจตกใจยิงกำแพง มันลั่นมันลั่นปืนมันลั่นปืนมันลั่น โอ้โหไอ้เหี้ยหัวแตกไอ้สัตว์ คือขอโทษปืนมันลั่น โอ้โหฝั่งนู้นแม่ง มันโหดมากเลยว่ะ หัวแตกไปซี่เต็มหัวไปซี่เฮ้ย ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทันไม่ทันได้แดกเลยครับ หลบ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 มันรู้แล้วว่าเราอยู่ข้างล่างเสาเดี๋ยวมันต้องลงมา มาแล้วมั้ง T77 โอเคมีคนเคลียร์ T77 ให้เราแล้ว ข้องใจอยู่ตัวเดียวข้องใจ T77 เนี่ยนะตัวอื่นผมไม่ได้ข้องใจด้วยนะข้องใจ T77 นะ โอ้โห โอ้โหแม่งไม่ทัน โอเคครับผมเราก็เข้ามาอีกห้องหนึ่งครับเป็นด่าน เทรนนิ่งทุยทุยทุย nerf T77 ได้ป่ะฮะ GM นี่พูดจากใจเลยแหละ มึงก็โหดเกิน T77 อ่ะ นัดเดียวไปสิมึงอะ รู้ว่ายิงไกลไม่ได้แต่ก็จะยิงโว้ย <laughs> เขาเรียกว่าฝืนธรรมชาติ โอ้โหแม่งเอ้ยถ้าเมื่อกี้นัดนี้ยิงโดนนะมึงเอ้ยจะเล่นห้องสองก็เล่นไม่ได้นะเนี่ย ทำไมเหรอสู้เขาไม่ได้ พอเล่นห้องซองเนี่ยเขาจะจัดไอเทมเต็มเลยนะ เขาจะจัดเต็มเลยทั้งเลือดทั้งโอ้โหหัวกระสุนทั้งอะไรสุดยอดอ่ะ เราต้องมาเล่นห้องกลแล้วไอเราก็หวังว่าห้องกลเราจะพอยิงเขาได้บ้างชิบหายยิงไม่ได้เลยครับ อาจจะเป็นเพราะเรากากด้วยแหละ โอ้โห มันยิงกูง่ายจังวะ ไอ้เหี้ยโดนหัวครับผม พอดีจังหวะมันได้ อย่างน้อยเราก็ยังมีเพื่อนของเราอยู่ที่เขาเล่นซองเหมือนกับเรา ไก่แล้วไงอะถ้าใจมันอยากจะเล่นนะ โอ้โหโดนว่ะโดนว่ะ โดนหรือเปล่าไม่รู้กูยิงหัวเลย <laughs> อยู่ไหนไม่เห็นครับยิงไปก่อนครับเผื่อโดน ชอบมากเลยช็อตยิงหัว สองหัว ชอบมากเลยถ้ามันสมผมชอบมากเลยช็อตยิงหัวเมื่อกี้ สับไม่ออก ต้องให้จังหวะต้องให้เราได้เสิร์ชสายบ้างสิ เรื่องลอยไว้ใจผม เอาละครับผมเราปิดท้ายด้วยด่านถนนข้าวสารก็แล้วกันนะครับผมเป็นเล่นเป็นแบบ free for all นะครับน่าจะ โอ้โหไอ้เหี้ยเบกาบาตะนี่พวกมึงเล่น T77 กันทั้งเซิร์ฟแล้วเพื่อน โอ้ยสับไม่ออก แล้วเสียวหน้าขวานมาก สับไม่ออกว่ะโอ๊ย ไม่คิดเต็มหลังกูเลย สับไม่ออกช็อตเมื่อกี้เกือบแตก ขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อนโอ๊ยเขาเปิดระเบิดด้วยเหรอ โอ้ย เกือบ โอ้โหมันไม่ตาย สุดยอดเลย ยิงไม่โดนโอ้โห โอ้โหเหลือจะเชื่อยิงเหลือจะเชื่อเลยว่าใกล้ขนาดนั้นยิงไม่โดนหมายถึงผมอะไม่ใช่เขาอะ โอ้โหไอ้เยอะ ไม่ได้เติมเลือดหรอกเว้ย เหลือสองนัดเหลือสองนัดกระสุนกูหมด โอ้โห ไอ้เหี้ยหัวแตก หัวแตกเสยเลยครับ อุ้ย โอ้ยเต็มหน้าเลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย